ข่าวด่วนครับทุกคน พ่อคำมอสพรขุนเดชนะครับขนลุกวินาทีที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำเงินจาก FC ไปมอบให้ครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้นะครับหลายคนคงได้เห็นบรรยากาศครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้นำเงิน 3,000 บาทนะครับไปมอบให้พ่อคำมอสนะครับเรียกได้ว่าประทับใจสุดๆจนพ่อคำมอสบอกว่าขนลุกเลยนะแล้วก็ขอบคุณมายัง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับพ่อคำมอสเนี่ยฝากน้องอุ๋งอิ๋งมากับมือกันเลยทีเดียวครับทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่านะเป็นวินาทีประทับใจนะครับทุกคนเนาะอ่ะสำหรับพ่อคำมอสพรขุนเดชครับต้องบอกว่าตอนนี้ตั้งแต่ก้าวเข้ามาอยู่ใต้ชายคาของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับชีวิตดีขึ้นครับทั้งตัวเองนะครับแล้วก็ครอบครัวครับในขณะที่ตอนนี้นะครับครอบครัวเนี่ยก็ชีวิตดีขึ้นครับตอนนี้เปิดช่อง YouTube แล้วเนาะเป็นช่อง YouTube นะครับเต้าตาล Channel นะวันนั้นอุ้มพูดผิดเป็นเต้าเตยนะครับแล้วก็ตอนนี้พ่อคำมอดเนี่ยได้เปลี่ยนชื่อเป็นพ่อคำมอสแล้วนะคำมอสนะต้องเรียกให้ถูกนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยบอกตัวเองนะทุกคนแล้วก็โอ้โหเราเห็นแล้วเราประทับใจเนาะที่ FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันครับทุกคนช่วยเหลือครอบครัวนะครับแล้วก็โอ้โหชีวิตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับทุกคนช่องของเต้าตาลเนาะ ตอนนี้มีผู้ติดตามเนี่ยโอ้โห เร็วมาก นะครับตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ 16,000 แล้วนะครับภายในระยะเวลาไม่กี่วันนะครับเต้าลูกตาล Channel นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยสามารถเข้าไปกดติดตามได้และเมื่อวานนี้นะครับพลัง FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย ร่วมทำบุญด้วยขอบคุณจากใจค่ะนะครับนี่คือพี่เตยนะครับซึ่งเป็นภรรยาของพี่คำมอดเนี่ยพี่คำมอสนะครับทุกคนได้นำ เขาเรียกว่าอะไรได้นำกาแฟได้นำ น้ำเนี่ยนะครับทุกคนที่ทุกคนอุดหนุนเนี่ยไปถวายให้กับทางวัดด้วยครับทุกคนนี่แหละคือพลังของ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับอย่างที่บอกครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นำเสนอข่าวไปตั้งแต่แรกนะว่านี่แหละบารมีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพอมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแบบนี้อยากให้ทุกคนแบบนำเสนอบ้างอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเนาะซึ่งเวลาที่มีข่าวดีๆแบบนี้คนไม่ค่อยแชร์คนไม่ค่อยเอาไปโพสต์นะครับ มีคนมาคอมเมนต์เนาะหลายคอมเมนต์อยู่เหมือนกันครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าอ่ะไม่เป็นไรความดีเนี่ย เบื้องบนเขาเห็นอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับกับทางครอบครัวพ่อคำมอสพรขุนเดชยินดีด้วยกับทาง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ต้องบอกว่าบารมีสูงมากนะครับเนาะไม่ได้ช่วยคือตัวเองเนี่ยไม่ได้ชีวิตดีแค่คนเดียวนะครับ เผื่อแผ่ไปให้ใครหลายๆคนมากๆบนโลกใบนี้นะครับรวมถึง FC แฟนคลับเองรวมถึงสมาชิกในวงเองที่ได้มีการถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในแต่ละวันนะครับก็จะได้คอนเทนต์ไปนั่นเองครับทุกคนแล้วก็บรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับอ่ะเราก็เห็นไปแล้วเนาะว่านี่แหละคือพลัง FC แฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับที่ช่วยเหลือครอบครัวนะครับทางด้านพ่อคำมอสพรขุนเดชนะครับและตอนนี้ครับทุกคนตอนนี้คือแฟนคลับ FC เนี่ยก็มีการส่งของนะครับไปให้น้องเตยน้องลูกเตยนะครับซึ่งเป็นลูกสาวของพ่อคำมอสเนี่ย เยอะมากๆเนาะที่จังหวัดนครราชสีมาครับทุกคนเท่าอิ่มตอนนี้ยังอยู่นครราชสีมาก็จะไปอุดหนุนอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ อุ้มอิ่มเนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครหลักๆเลยช่วงนี้นะครับเพราะว่าต้องทำงานนะครับมีถ่ายงานถ่ายอะไรบ้างเนาะทุกคนก็เลยอยากไปเจออยู่นะครับทุกคนเนาะอยู่ที่อำเภอไหนไม่รู้มีไม่แน่ใจเนี่ย FC แฟนคลับคือแบบส่งของกันมาแบบเยอะมากๆเนี่ยขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งน่ะนะครับทุกคนคือบางคนแบบช่วยเหลือแบบช่วยจริงๆอ่ะอุ้มอิ่มยอมรับนับถือใจแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะครับทุกคนเนี่ยส่งของแบบไปให้ที่บ้านแบบ ไม่มีสิ้นสุดจริงๆนะครับเนาะเนี่ยนะครับส่งของมาให้ นะครับขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งคือต้องบอกว่า ช่องเต้าตาล Channel เนี่ยเขาจะขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งเลยหลักๆนะครับเวลาที่มีคนส่งของไปให้เวลาที่มีรางวัลน้ำใจอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีการมามอบให้ที่บ้านหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เขาจะขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก่อนเลยนะครับเนาะอันดับแรกเลยน่ารักมากนะครับเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่าเนี่ยเห็นจริงอะไรจริงครับทุกคนแล้วก็ตอนเนี้ย คือเวลาไลฟ์แต่ละทีเนี่ย คนก็ร่วมโอนมาลัยอุดหนุนนะครับ ซึ่งแม่เตยเนี่ยเขาก็จะมีการทำน้ำปานะเนาะเรียกว่าน้ำปานะเนาะไปมอบให้กับทางวัดอยู่ตลอด ทุกวัน ทุกวันจริงๆครับทุกคน นะ แล้วก็ชีวิตเขาก็เริ่มดีขึ้นเนาะตอนนั้นก็มีการ ไปถวายโรงทานกันแล้วติดป้ายชื่อขอบคุณ FC น้องอิงใหญ่มากนะครับทุกคนเนาะก็เราประทับใจนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ฝีไม้ลายมือของพ่อคำมอสพรขุนเดชเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับเขาก็ยังมีศิลปะในการแสดงนะครับศิลปะในการร้องการรำการเล่น สนุกสนานตลอดเวลานะครับตั้งแต่มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะน่ารักมากนะครับแล้วก็นะโหดีใจครับที่ นะครับแฟนคลับเนี่ยช่วยเหลือเขานะครับทุกคน คือคนที่ทำอะไรให้นะครับทุกคน คือได้บุญนะมี่มองว่าได้บุญมากๆเลยแหละคือทำบุญกับคน นะครับทำบุญกับคนยังไงก็บุญใหญ่นะครับทุกคนก็เนี่ยคือเขามีการไปมอบนะครับมีการไปมอบ ให้พระที่วัดเนี่ยอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็จะเป็นทางด้าน FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละ คือโอนมาลัยไปให้ นะครับแล้วก็ทางด้านครอบครัวพ่อคำมอสเขาก็จะไปถวายวัดแบบนี้ครับทุกคน อยู่ตลอดเลยนะครับเนาะก็จะได้บุญทุกคนที่โอนมาลัยไปให้เนี่ย ไม่เสียเปล่าแน่นอนครับเนาะ แล้วก็มีอยู่อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือทางด้าน FC น้องอุ๋งอิ๋งเนาะก็ได้มีการโอนมาลัยผ่านอุ้มอิ่มข่าวกระแสไม่ได้โอนผ่าน ติดต่อมาทางอุ้มอิ่มเนาะแล้วก็โอนไปทางแม่หน่อยนะครับแล้วก็ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นแบบไม่ประสงค์ออกนาม FC น้องปังมากแล้วก็ไม่มีมาลัยทิพย์ อย่างใดอะไรใดๆอย่างแน่นอนนะครับ เนาะไม่มีมาลัยทิพย์แน่นอนอะไรคือมาลัยทิพย์นะครับ นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับ มีความคิดเห็นยังไงบ้างนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะใครเห็นบรรยากาศเมื่อคืนแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง นะครับ เห็นบรรยากาศเมื่อคืนนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะครับรักทุกคนครับ